ช่วงนี้นะคะตามยอดดอยหลายแห่งในพื้นที่ภาคเหนืออากาศหนาวจัดแต่ว่าที่หนาวจนปากสั่นถูกใจนักท่องเที่ยวต้องไปที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เพราะว่าอุณหภูมิยอดหญ้านั้นติดลบ 2 องศาค่ะ นักท่องเที่ยวยังคงขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นนะคะบนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยที่กิ่วแม่ปานอุณหภูมิต่ำสุด 2 องศาเซลเซียสจนเกิดปรากฏการณ์เหมยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งมองเห็นเป็นเกล็ดสีขาวสวยงามเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันของปีแล้วนะคะและเมื่อวัดอุณหภูมิบนยอดหญ้าติดลบ 2.4 องศานักท่องเที่ยวต่างประทับใจถ่ายภาพไปโพสต์กันในโลกโซเชียลค่ะพร้อมกับได้ชมทะเลหมอกอย่างสวยงามด้วยซึ่งอุณหภูมิติดลบบนยอดหญ้าแบบนี้นะคะคาดว่าจะเกิดขึ้นอีกครั้งในวันที่ 5-6 มกราคมนี้เพราะว่าช่วงนั้นอุณหภูมิจะลดลงได้อีกค่ะส่วนตัวเลขนักท่องเที่ยววันที่ 2 มกราคมอยู่ที่กว่า 7,000 คนนะคะซึ่งอาจจะน้อยกว่าวันอื่นๆค่ะเพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างหลายคนต้องเดินทางกลับมาทำงานแล้วนะคะไปดูบรรยากาศในพื้นที่ภาคอีสานที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างค่ะอากาศก็ยังคงหนาวเย็นนะคะแต่ก็เกิดปัญหาขึ้นค่ะเป็นเรื่องของฝุ่นหมอกควันปกคลุมตัวเมืองขอนแก่นวัดค่า PM 2.5 ได้ 71 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคุณภาพอากาศอยู่ในระดับเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีปัญหาโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจปอดหอบหืดและภูมิแพ้ซึ่งตอนนี้ทางเทศบาลนครขอนแก่นนะคะก็มีการประสานแจ้งเตือนไปยังชุมชนต่างๆให้พี่น้องประชาชนสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นค่ะเมื่ออยู่ในที่โล่งแจ้งและหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมในที่โล่งเป็นเวลานานเพื่อความปลอดภัยขณะเดียวกันก็มีการเร่งทำพ่นละอองน้ำนะคะเพื่อที่จะสลายฝุ่นในเขตชุมชนอย่างเข้มงวดกันด้วยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ